ทีแรกขออ่านข้อนี้หน่อยสิครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อย พระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว มีแต่พระเจ้าองค์เดียว และพระเจ้าองค์นั้นไม่ใช่พระเยซู เพราะพระเจ้าองค์นั้นส่งพระเยซูมา
เอาละครับ ผมจะตอบสั้นยอห์นบทที่ 17 จะเป็นการทำลายล้างการคัดค้านของเขา ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 1 และ 2 คริสเตียนทุกคนฟังผมหน่อยนะครับ นี่คือศาสนศาสตร์ของเรา นี่คือพระเจ้าของเราที่ทรงตรัสกับเรา เราจะพิจารณาในเนื้อหาของยอห์นบทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 2 เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ประการที่ 1 พระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระบิดา อัลเลาะห์ในกุรอานไม่ใช่พระบิดาของพระเยซู อัลเลาะห์ไม่ใช่บิดาของใครทั้งนั้น ตรงนี้จะเจอปัญหาทันที พระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวที่พระเยซูกำลังพูดถึงคือพระบิดาของพระเยซู พระเจ้าของมุฮัมมัดไม่ใช่พระบิดาของพระเยซู อ่านต่อครับ ข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้ว ตรงนี้เราต้องสังเกตให้ดี ขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้สังเกตว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน พระเยซูกำลังบอกว่า ครับถ้าคุณอ่านภาษากรีกดอกซาโซเป็นกิริยาคำสั่งครับ แต่ไม่ใช่คำสั่งแบบไม่ให้เกียรตินะครับ พระบุตรผู้ทรงรู้คุณค่าของตัวเอง และผู้ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นหนึ่งกับพระบิดา ผู้ทรงขอสิ่งนี้จากองค์พระเจ้าผู้ทรงอำนาจ ข้าแต่พระบิดา ขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ประการที่หนึ่งผมขอท้าทายมุสลิมทุกคน ขออ้างอายะห์สักหนึ่งโองการที่บ่าวผู้ชอบธรรมของอัลเลาะห์คือไม่ใช่ผู้ต่อต้าน พระเจ้านะครับ ไม่ใช่ชัยตอนแต่บ่าวผู้ชอบธรรมของอัลเลาะห์พูดว่าโอ้อัลเลาะห์ขอโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อข้าพระองค์จะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ตามที่ผมพูดแล้ว พระเยซูกำลังบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยน การพระบิดาทรงให้เกียรติพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ให้เกียรติพระบิดาใช่ไหมครับ พระองค์ทรงให้เกียรติพระบิดาอย่างที่พระบิดาทรงให้เกียรติพระบุตร เป็นอะไรที่ผู้ถูกสร้างไม่สามารถพูดได้ เพราะจะถือว่าหมิ่นประมาทพระเจ้า อ่านต่อในข้อ 2 ครับ ดังที่พระองค์โปรดให้พระบุตร ให้ใครครับ ให้พระบุตรพระบุตรของพระองค์ผู้ซึ่งได้รับเกียรติดังที่พระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ข้อที่ 2 นี้มีอยู่ 2 ประการ พระเยซูตรัสว่า พระองค์คือพระบุตรนั้น ที่มีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น พี่น้องครับ มูฮัมหมัดเป็นมนุษย์ มุสลิมเป็นมนุษย์ พระเยซูอ้างว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น และมนุษย์ทั้งสิ้นต้องจำนนต่อพระองค์เป็นของพระองค์ รวมถึงมูฮัมหมัดด้วย ตามข้อพระคัมภีร์นี้มูฮัมหมัดอยู่ใต้พระบาทพระเยซู ท่านเป็นสมบัติของพระเยซูและพระเยซูเป็นเจ้านายของมูฮัมหมัด เพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์ ชีวิตแบบไหนครับ ชีวิตที่ไม่รู้จักจบสิ้นทางร่างกายทำลายไม่ได้ ชีวิตที่ไม่เสื่อมสลายทางศีลธรรม ชีวิตเช่นนี้มอบให้ผู้เชื่อทุกคน คุณเดวิดครับ ช่วยผมให้เข้าใจหน่อยครับ เนื่องจากที่พระเยซูสามารถรับผู้เชื่อทุกคนไม่ว่ามีจำนวนมากเท่าไหร่ก็ตาม และทำให้เขามีชีวิตที่ไม่รู้จักจบสิ้นทางร่างกายทำลายไม่ได้ ชีวิตที่ไม่เสื่อมสลายทางศีลธรรม เพื่อเขาจะไม่สามารถทำบาปอีกต่อไป และไม่ต้องทนความกริ้วของพระเจ้า หมายความว่าพระเยซูมีอำนาจสูงสุด พระองค์ถึงทำได้ และประการที่สอง พระเยซูต้องรู้จักผู้เชื่อทุกคนว่าเขาอยู่ที่ไหน ฉะนั้นพระองค์จำเป็นต้องรอบรู้ด้วย ครับแน่นอนฟังดูแล้วพระเยซูไม่ใช่เพียงนบีมุสลิมคนหนึ่งครับ มาถึงบริบทในข้อ 3 ครับ และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา คือว่าพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นพระบุตรผู้ซึ่งเป็นหนึ่งกับพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียว ผู้เป็นพระบิดาของพระองค์ผู้ซึ่งพระบิดาถวายพระเกียรติแด่พระองค์เหมือนอย่างที่พระบุตรได้ถวายเกียรติ ใครสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ที่พระบิดาทรงกระทำสิ่งที่พระบิดาทรงกระทำได้นั้นมีแต่พระเจ้าเที่ยงแท้ที่ทรงกระทำได้ ดังนั้นพระเยซูทรงทำได้เหมือนอย่างที่พระบิดาทรงกระทำทรงประทานชีวิตนิรันดร์แก่ผู้เชื่อเป็นอะไรที่พระเจ้าเที่ยงแท้เท่านั้นทำได้ พระเยซูไม่ได้บอกว่าพระบิดาคือพระเจ้าเที่ยงแท้แต่ผู้เดียว โดยปราศจากพระบุตร พระบิดาคือพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียว เป็นหนึ่งเดียวกับพระบุตร พระบุตรที่ทรงมีพระเกียรติเดียวกัน กับพระบิดาก่อนโลกนี้มีมาและพระบุตรจะมีเกียรติเหมือนเดิมต่อหน้าพระบิดา สิ่งที่น่าตลกครับคุณแซมอย่างที่คุณอธิบายให้แล้ว ให้สังเกตข้อที่มุสลิมชอบอ้าง พระบิดาเป็นใหญ่กว่าข้าพระองค์ มุสลิมจะไม่เอาข้ออื่นในบริโทนี้มาอ้างจะเอาแต่ข้อนี้ พระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา พระบิดาคือพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียว ข้อนี้เขาเอามาอ้างแต่ข้ออื่นๆ รอบข้างไม่ต้องยกมา เขาจะทำอย่างนี้เรื่อยๆแม้ว่าคัมภีร์ของเขาเองยืนยันการรักษาไว้และสิทธิอำนาจของคัมภีร์ของพวกเรา ให้สังเกตด้วยว่าถ้าคัมภีร์ของเรามีแต่ข้อที่เขาชอบอ้างนี้เท่านั้นและข้ออื่นทุกข้อผิดเพี้ยนไปและเขายังบอกว่าข้อที่เขาอ้างเป็นข้อที่เขาเห็นด้วย อิสลามก็ยังผิดอยู่ดี ถ้าเราใช้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ข้อที่เขาชอบอ้างนี้ ถ้าเอาเฉพาะข้อนี้นะ ก็ยังถือว่าอิสลามไม่เป็นความจริง เพราะว่าอัลเลาะห์ไม่ได้เป็นของใคร ครับและพระเยซูคือพระบุตรซึ่งพระบิดาทรงให้เกียรติเหมือนอย่างที่พระบุตรทรงให้เกียรติพระบิดา พี่น้องมุสลิมครับ มุสลิมจะพูดได้ไหม โอ้อัลเลาะห์ขอให้พระองค์ให้เกียรติข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้เกียรติพระองค์ ครับผม